Detail ที่เขาทำจริงๆ ก็ชัดเจนกว่าแล้วก็จะสามารถให้ข้อมูลประชาชนได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ไม่เกิดข้อสงสัยนะคะหรือการเข้าใจผิดกันอันนี้ก็เลยคิดว่าอยากให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยได้ตอบงานของตัวเองเลยค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนว่าพรุ่งนี้แถลงแล้วนะคะก็อย่างตัวดิฉันเองก็จะแถลงในภาพรวมของนโยบายทั้งหมดแต่ว่านโยบายของ Digital Wallet เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังจะเป็นคนแถลงในรายละเอียดทั้งหมด ค่ะ
อย่างหาเสียงไว้ก็คือ 10,000 บาทได้ทั้งหมดก้อนเดียวเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเลยแต่ทีเนี้ย ดูเหมือนว่าจะมีวิธีการทำกับหาเสียงไว้มันจะต่างกันออกไปเลยการชี้แจงของเราจะทำให้ประชาชนมั่นใจหรือว่าเราสามารถอธิบายยังไงได้บ้างนะคะ
ค่ะมันมีความแตกต่างแน่นอนนะคะพอได้ลงมือทำจริงๆเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมีในเรื่องของระบบ ที่จะต้อง ติดตั้งอีกนานต้องทำอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเมื่อระบบและอย่างอื่นเนี่ยมันยังมีการข้อวิพากษ์ต่างๆซึ่งมันต้องรอแต่ว่าเศรษฐกิจรอไม่ได้ประชาชนรอไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนในจุดนี้ให้ประชาชนก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป้าหมายของเราในการทำดิจิทัลวอลเล็ตนั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบ แล้วกระตุ้นไม่พอเนี่ยเรายังพร้อมที่จะปรับในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจในแบบดิจิทัลด้วยแต่ว่ามันมาช้ากว่า เพราะฉะนั้นนะคะเศรษฐกิจต้องถูกกระตุ้นก่อนเราทำอันนี้เสร็จเราไม่ได้มีแค่นโยบายเดียวเรามีอีกหลายๆอันที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่อันนี้ค่ะเป็นอันหลักที่ว่ามันเร่งด่วนเห็นผลทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากรีบทำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลเศรษฐาคือรัฐบาลนี้ก็สานต่อของรัฐบาลเศรษฐา
ใช่ค่ะ
ว่ายังไงก็ต้องจ่ายหมื่นเดียวเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งเดียวและจ่ายครั้งเดียวแต่วันนี้เนี่ยมาปรับเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรกับการที่วางแผนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า
การวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันมีหลายเฟสที่ต้องกระตุ้นนะคะอย่าง 10,000 บาทที่เราจะ แถลงไปแล้วว่าจะจ่ายก่อนเนี่ยค่ะก็เป็นอันนึงที่กระตุ้นภาพใหญ่เลยหนึ่งภาพก่อนนะคะแต่ส่วนที่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมทิ้งโครงสร้างว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโครงสร้างของดิจิทัลที่เราจะต้องทำต่อด้วยอันนี้ก็คือสำคัญตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ให้เป็นเงินสดเลยทั้งหมด ใช่ไหมเป็นดิจิทัลทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเศรษฐกิจมันรอไม่ได้เราก็เลยต้องแบ่งเฟสดิจิทัลยังอยู่ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า 5,000 ไหมหรือยังไงเดี๋ยวให้ทางรัฐมนตรีคลังแถลงรายละเอียด
แต่พอแบ่งจ่ายอะค่ะพอแบ่งจ่ายมันอาจจะไม่ใช่พายุหมุนเหมือนที่เราตั้งใจไว้มัน หลายคนก็มองว่าพอแบ่งจ่ายอาจจะเป็นแค่แบบ depression อะไรแค่นี้ไม่ใช่พายุหมุนอย่างที่เราตั้งใจ
มันเป็นการกระตุ้นแน่นอนนะคะแต่ว่ารูปแบบเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ขอให้รัฐมนตรีคลังแจ้งรายละเอียดได้ไหมอีกทีนะคะ
เป้ามันจะลดลงไหมคะหมายถึงว่าเป้าการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราแบ่งเฟสแล้วแล้วเราก็ทราบว่าอย่างที่บอกไม่ได้มีนโยบายเดียว ที่จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการแบ่งทีละเฟสและก็ควบคู่กับนโยบายอื่นๆก็จะทำให้การเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอยู่ดี
ก็มองว่าพรรคเพื่อไทยมีการหาเสียงไปก่อนที่ดิจิทัลวอลเล็ตเกิดขึ้นเลยแม้ผ่านมาแล้วนาน มันล่าช้าไปเหมือนเราหาเสียงไปล่วงหน้า
ค่ะมันล่าช้าเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าจริงๆแล้วมันจะสามารถ ระบบมันจะ process ผ่านไปได้เลยแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีการรับฟังแน่นอนว่าถ้าเราไม่เกิดการรับฟังอันนี้ขึ้นเนี่ยมีปัญหาใหญ่แน่นอนเรารับฟังหลายๆฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่างที่สัมภาษณ์ไปหลายรอบก่อนหน้านี้คือเรารับฟังหลายๆฝ่ายว่ามีข้อกังวลอะไรมีข้อสงสัยอะไร อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำให้มันรัดกุมแล้วก็ดีที่สุดกับประเทศด้วยค่ะ
นะคะ
โอเค
พรุ่ง
ขอบคุณนะ
เนาะ
นี้
คะ
ขอบคุณนะคะ
มั่นใจในการตอบเต็มที่เลยไหมคะพรุ่งนี้นี่มั่นใจไหมคะเพราะเห็นเขาบอกเขาจองคิวกันไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะก็ทำเต็มที่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วขอโฟกัสเรื่องน้ำท่วมหลังจากแถลงก่อนค่ะ
จะต้องติด
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
องครักษ์พิทักษ์
ขอบคุณนะครับ
ท่านนายกคะมันยังมีเสียงข้อ
องครักษ์พิทักษ์อะไร
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
ท่านนายกคะมันยังมีเสียงข้อครหาว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นับปีไม่ได้แล้วนับเดือนดีกว่าว่าจะไปรอดไหม
ก็ช่วยกันนับค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs>